แล้วโมเสสเรียกพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลมาพร้อมกัน สั่งว่าจงไปเอาลูกแกะสำหรับครอบครัวของพวกท่าน มาฆ่าเป็นลูกแกะปัสกา แล้วเอาต้นหุสบกำหนึ่ง จุ่มลงในเลือดที่อยู่ในอ่าง แล้วป้ายเลือดนั้นที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้าง ห้ามผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า เพราะพระยาเวห์จะเสด็จผ่านไปเพื่อจะประหารคนอียิปต์ เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเลือดที่วงกบประตู ทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้าง พระยาเวห์จะทรงผ่านเว้นประตูนั้น และจะไม่ทรงให้ผู้สังหารเข้าไปในบ้านพวกท่าน เพื่อจะประหารท่าน ท่านทั้งหลายจงถือคำสั่งนี้ให้เป็นกฎถาวรของพวกท่าน และของลูกหลานพวกท่าน เมื่อพวกท่านไปถึงแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์จะประทานแก่พวกท่านตามที่ตรัสไว้แล้ว พวกท่านจงถือพิธีนี้ไว้ เมื่อลูกหลานของพวกท่านถามว่า พิธีนี้หมายความว่าอะไร พวกท่านจงตอบว่า เป็นการถวายสัตวบูชาปัสกาแด่พระยาเวห์ผู้ทรงผ่านเว้นบ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ เมื่อพระองค์ทรงประหารคนอียิปต์ แต่โปรดไว้ชีวิตครอบครัวของพวกเรา ประชากรก็กราบลงนมัสการ แล้วชนชาติอิสราเอลก็ไปทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชากับโมเสสและอาโรน ภัยพิบัติสุดท้าย มรณกรรมของลูกหัวปี ในเวลาเที่ยงคืน พระยาเวห์ทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในแผ่นดินอียิปต์ ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนบัลลังก์ จนถึงบุตรหัวปีของนักโทษที่อยู่ในคุกมืด ทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัว ฟาโรห์กับพวกข้าราชการและคนอียิปต์ทั้งหมดตื่นขึ้นในตอนกลางคืน มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมากในอียิปต์ เพราะไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่มีคนตาย ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนให้มาเข้าเฝ้าในคืนนั้น ตรัสว่า เจ้าทั้งสองกับชนชาติอิสราเอล จงลุกขึ้นและออกไปจากประชากรของเรา ไปนมัสการพระยาเวห์ตามที่ขอไว้นั้น เอาฝูงแพะแกะและฝูงโคของพวกเจ้าไปด้วย ตามที่ขอไว้แล้ว จงไป และอวยพรเราด้วย การอพยพจากราเมเสสถึงสุคต คนอียิปต์ก็เร่งรัดให้ชนชาตินั้นออกจากแผ่นดินโดยเร็ว เพราะพวกเขาพูดว่า พวกเราจะตายกันหมดแล้ว คนอิสราเอลเอาก้อนแป้งดิบที่ไม่ได้ใส่เชื้อกับอ่างขยำแป้ง ห่อผ้าใส่บ่าแบกไป ชนชาติอิสราเอลทำตามที่โมเสสสั่งไว้ คือขอเครื่องเงิน เครื่องทอง และเครื่องนุ่งห่มจากคนอียิปต์ และพระยาเวห์ทรงบันดาลให้ประชากรเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ คนอียิปต์จึงให้สิ่งของตามที่ขอ ดังนั้นคนอิสราเอลจึงรีบเอาสิ่งของต่างๆจากคนอียิปต์
พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้นะครับอพยพบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเอ็ด ถึงสามสิบหกนะครับ พระเจ้าทรงตรัสกับชนชาติอิสราเอลว่า เอาเลือดทาที่วงกบประตูทางด้านบนและ ด้านข้างนะครับ แล้วก็คนที่ทำตามนั้น ก็ สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ในตอนนั้นก็ชนชาติ อียิปต์ก็ ต้องตายปะต้องตายแต่ ชนชาติอิสราเอลที่ ทำตามคำตรัสของพระเจ้าก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ก็ผ่านการ ผ่านเหตุการณ์นี้ ชนชาติอิสราเอลก็ สัมผัสกับว่า เป็นเมื่อติดตาม พระเจ้าของพระเจ้า ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับในที่นี้ เป็น ความตายของ ลูกแกะนั้นก็สัญลักษณ์ถึงความตายของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นชนชาติอิสราเอลก็สัมผัสกับ ความตายของพระเยซูคริสต์ก็ที่จะเสด็จมา ในโลกนี้นะครับ ก็ความตายของพระเยซูคริสต์ก็สามารถไถ่ บาป ประชากรของพระเจ้านะครับก็นี่เป็นทางที่พระเจ้าทรงช่วยให้รอดนะครับ ชนชาติอิสราเอลพระชนชาติอิสราเอลนะครับก็ ทา เลือด ของลูกแกะ ทาเลือด ทาเลือดของลูกแกะแล้วสามารถ สามารถได้รับความรอดนะครับ ถ้าอย่างนั้น ชนชาติอิสราเอล ก็มองเห็นความตายของ คนอียิปต์แต่ พวก ตัวเองชนชาติเองก็ สามารถได้รับความรอด ก็ทำให้ พวกเขาก็ มี ประทับใจ มากขนาดไหนนะครับ ตอนนั้นก็พระเจ้า ทรง ชนชาติตรัสกับชนชาติอิสราเอลว่า ตั้ง เทศกาลปัสกานะครับก็เพื่อที่จะระลึกถึงวันนั้นนะครับ สำหรับ ประชากรของพระเจ้าก็มีสิ่งที่ไม่ควรลืมว่า เป็นพระเจ้าทรงช่วยให้ตัวเองรอดนะครับ เราก็ อาจจะตายเหมือนกัน แต่ว่า พระเจ้าทรง ให้เราได้รับความรอดก็นี่เป็น เป็นสิ่งที่ดีสำคัญมากที่สุด นะครับในชีวิตของตัวเองนะครับ แต่วันข้างหน้า ชนชาติเมื่อเราเห็นประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอลชนชาติอิสราเอลก็ไม่ได้รักษาเทศกาลปัสกา ครับ แล้ว แล้วก็เป็นมีท่าทีที่มี ไม่ไม่เชื่อฟัง ต่อหน้าพระเจ้า โดยการ ลืม ครับเป็น ความรอดของพระเจ้า นะครับ แต่ว่าคนที่ เป็น ฉลองเทศกาลปัสกานี้ก็เป็น มีประสบการณ์ที่จะทำสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแล้วก็สัมผัสกับการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น เรานะครับไม่ควรลืมกับพระคุณ ของพระเจ้าที่ช่วยให้ เรารอดนะครับถ้าอย่างนั้นก็ วันนี้ครับก็ใคร่ครวญ เป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงทำงานในท่ามกลางพวกเรานะครับเราไม่ควรลืมพระคุณของพระเจ้านะครับ ในตอนนั้น พระยาเวห์นะครับก็ทรงทำลาย ลูกหัวปีในแผ่นดินอียิปต์นะครับ แล้วและพระเจ้าทรงทำลาย แม้แต่ แม้แต่เป็น เป็นลูกหัวปีของกษัตริย์ฟาโรห์นะครับ เป็นคนที่ ข่มเหงประชากรของพระเจ้านั้นนะครับต้องได้รับค่าตอบแทนนะครับ พระเจ้าก็ทรงสาปแช่งคนที่สาปแช่งคนของพระเจ้านะครับ เพราะว่าประชากรของพระเจ้าก็เป็น คนประชาเป็นคนของพระเจ้านะครับ ก็สำหรับชนชาติอิสราเอล มีเวลาที่ มีความทุกข์ยากครับ แต่ เมื่อพอถึงเวลาของพระเจ้า พระเจ้า ทรงช่วยให้ ชนชาติอิสราเอลรอดนะครับ โดยการ ระลึกถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้นะครับ ถ้าอย่างนั้น เราต้องการ จดจำว่า ประชากรของพระเจ้าก็ เป็นผู้ที่ได้รับการปกป้องจากพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงช่วยดูแล ประชากรของพระเจ้านะครับ แล้วก็ประชากรของพระเจ้าก็ไม่เหมือนกับ คนอื่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ถูกเลือกกันถูกเลือกกัน จากพระเจ้าแล้วแล้วก็พระเจ้าทรงปกป้อง ชีวิตเราเสมอไปนะครับนี่เป็น เป็นสิทธิพิเศษของคนของพระเจ้านะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับก็แม้ว่าเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน แต่จงจำดีๆว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ ลี้ภัยนะครับใน ลี้ภัยของเราด้วยนะครับ แล้วก็ชนชาติอิสราเอลนะครับก็ เมื่อออกมาจากอียิปต์ก็ พวกเขาก็เอาขนมปัง ที่ขนมปังไร้เชื้อนะครับ เพื่อ ที่จะเชื่อฟังนะครับก็คำตรัสของพระเจ้าก็ว่า เป็น อยากกินขนมปังไร้เชื้อนะครับ แล้วก็เอาลูกแกะแล้วก็เอาวัวมาด้วยนะครับ แล้วก็เอา เป็นของ คน อิสราเอลด้วยนะครับ ก็ ตอนนั้น ทำไมเอา ขนมปังไร้เชื้อไปนะครับเพื่อ ที่จะ ระลึกถึงว่า คำตรัสของพระเจ้าก็ ไม่ถึงว่าเราก็ต้องการดำเนินชีวิต ด้วย บริความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็เอาลูกแกะเอาวัว ไปด้วยนั้นก็เพื่อที่จะถวายเครื่องบูชานะครับ แล้วก็เอา เป็นของคนอิสราเอลไปด้วยก็เพื่อ เป็น ทำพระพระด้วยนะครับ พระเจ้าทรงช่วยให้ ชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์นั้นนะครับไม่ใช่แค่ เพื่อ เป็นออกมาจากความทุกข์ยากเท่านั้นนะครับ ก็จุดประสงค์ที่สำคัญมากกว่านี้คือว่าเพื่อนมัสการพระเจ้าแล้วก็เพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ ก็ชนชาติอิสราเอลก็ไม่ควรลืมจุดประสงค์นี้นะครับ ถ้าอย่างนั้น สำหรับประชากรของพระเจ้าก็มีจุดประสงค์ที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ คือว่าเราต้องถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็เราก็ต้องเป็นผู้ที่นมัสการต่อหน้าพระเจ้านะครับ เมื่อเราเมื่อเราลืมจุดประสงค์นี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็ก็ดำเนินชีวิต ก็บางทีนะครับก็ทำให้เราก็หลงทางไปนะครับ ชนชาติอิสราเอลนะครับก็ วันข้างหน้า เขาก็ลืม กับเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงช่วยให้ออกมาจากอียิปต์แล้ว แล้วก็ชนชาติอิสราเอลก็บอกกับ บนโตกันว่าก็อยากกลับ อียิปต์นะครับ ถ้าอย่างนั้น เราก็ต้องใคร่ครวญ ว่า เป็นชนชาติอิสราเอลนะครับก็ออกมาจากอียิปต์เพราะอะไร แล้วก็พระเจ้าทรงช่วยให้เรารอดเพราะอะไรนะครับก็เพื่อที่จะนมัสการต่อหน้าพระเจ้าแล้วรับใช้พระเจ้านี่เป็นจุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงช่วยให้เรารอดนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ขอให้เรา ไม่ลืม จุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงช่วยให้เรารอด นะครับและเราให้และก็เขาให้เราเป็นผู้ที่ถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็นมัสการต่อหน้าพระเจ้าก็ทุกวันทุกวันด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน